สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยั่วๆค่ะเพื่อนๆ
ลูกค้าแวะได้สั่งได้นะคะ
ขนมใส่ไส้นะคะ ลูกตาล ขนมเทียนนะคะ ขนมต้ม ถั่วแปบ ขนมมัน ขนมกล้วย ขนมฟักทองนะคะ แล้วก็มีขนมถ้วยค่ะ ตรงนั้นนะ เค้กลอดช่องกะทิสด 50 บาทค่ะ ทุเรียนเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมค่ะ ภูสวยๆนะคะ หอมๆ ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
รักขนมจีบ ใช่ค่ะ ลูกค้ามีเพื่อนชวนมาชิมเลยนะ ถ้าลูกค้าเป็นคนชอบทานติ่มซำแบบสไตล์จีนตอนนี้ถือว่า ได้มาเจอกันนะพี่นะ รักนานๆมาทีไม่ได้มาบ่อย
เพื่อนๆคะวันนี้ลิศอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ตรงนี้เป็นชั้น G นะคะ หรือว่าชั้นใต้ดินนะคะ
เป็นติ่มซำแนวจีนค่ะสไตล์จะเป็นแบบนี้เลย
ตอนนี้มีงาน Bangkok Old Town ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตัวจริงใหญ่กว่าในถ้วย
แต่งานเนี่ยเขาจะจัด
1.5 เท่าเลยนะคะ
ถึงวันที่ 4นะคะกันยายน แต่ว่าร้านเนี่ยเขา
คำแรกที่ลูกค้าทานจะเป็น คำที่สองเป็นหมูพี่เชื่อไหมใหญ่
จะไปขายตามงานอีเวนต์ต่างๆนะคะหลายที่
1.5 ของที่พี่กินกล่องนี้ 100 เดียวนะ รสชาติเหมือนที่พี่กำลังเคี้ยวอยู่ ส่วนตัวเนี้ยเป็นกุ้งเป็นคำแรก
ร้านนี้อร่อยเพื่อนๆ
มันจะใหญ่ 1.5
จะเป็นสไตล์จีนนะคะ
ไม่อันนี้ 120อันนี้101พี่ดูเมนูข้างนี้เนาะ
ก็จะมีกุ้งมีหมูค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าตัวกุ้งเนี่ยก็จะเป็น signature ของร้านนะคะ
พี่สามารถชวนเพื่อนมาชิมได้มันจะตายแบบจีน ค่ะเอาเป็นร้อนหรือเย็นดีคะ ร้อนจ้ะ ร้อนเนาะ ร้อนพร้อมทานเลยนะ ของลูกค้า100 เดียวค่ะ ลูกค้ามีเพื่อนชวนเพื่อนมาชิมได้เลยนะคะพรุ่งนี้เราจะอยู่งานวันสุดท้ายค่ะเป็นของขึ้นชื่อฝั่งดินแดง
เพื่อนๆมีของขายหลายร้านนะคะ ร้านเจ้าเด็ดๆนะคะ เจ้าดังๆอันเนี้ย อิ๋วกล้วยนะคะ อิ๋วกล้วย100 ปีตลาดน้อยเพื่อนๆ กล่องเนี้ยถ้าเป็นหมูเนี่ย100 เดียวใช่ไหมคะถ้าเป็นกุ้ง120ค่ะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวแป้งขนมจีบนุ่มมาก แล้วก็ไส้กุ้งเนี่ยแบบเป็นตัวๆค่ะ อร่อยร้านนี้นะคะดิให้เบอร์โทรเลยเผื่อเพื่อนๆอยากตามเขานะคะ ไปงานต่างๆนะคะ
ชวนเพื่อนๆมาชิมได้เลยค่ะพี่ดิชี่
0969156539 นะคะ 0969156539 ค่ะเพื่อนๆ ถ้ากินที่นี่เลยก็อุ่นร้อนได้เลยนะคะ มีร้อนๆให้ทานเลย
มาชิมได้เลยนะคะชิมก่อนซื้อเลยค่ะ
เขามีให้ชิมก่อนซื้อร้านนี้ใจมาก <laughs> รักขนมจีบค่ะ
เชิญค่ะเชิญเพื่อนๆมาเลยนะคะ
10 ลูก120นะคะ แล้วก็หมูก็12 ลูก100
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ตามกันมาจากเฟซบุ๊กใช่
สับตะไคร้อยู่
ขอบคุณมากนะคะ
สับเหมือนกันค่ะอันนี้ก็สับ
มาหาอะไรทานเหรอคะ
จนเละหมดแล้ว
เดินเล่นเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เจอ FC เจอ FC ฝาก FC ไปชิมหน่อย
FC ทานไหม
ฝากชิมค่ะ FC
โอเค
FC พี่ลิชี่
เดี๋ยวพี่เดินถ่ายตรงนี้ก่อนนะคะ คุณรัก
ค่ะแล้วลูกค้าเดี๋ยว
ขอบคุณมากค่ะ น้องชื่ออะไรเนี่ย ชื่อรัก
ชื่อซาร่า
ชื่อน่ารักมาก ชื่อซาร่านะคะ น้องซาร่า
เดี๋ยวพี่ลิชี่จะแวะมาอีกทีใช่ไหม
ชื่อร้านรัก รักลอลิงค่ะ รักขนมจีบ
รักตัวนี้เป็นภาษาจีนค่ะมันแปลว่าหกค่ะ
แปลว่าอะไรอะคะ ก็คือเป็นขนมจีบสไตล์จีน
ใช่ค่ะ
สไตล์จีนเพื่อนๆ แล้วตัวน้ำจิ๊กโฉวอะไรเนี่ยต้องลองทานนะคะ จะแตกต่างนะ
ค่ะใช่
แล้วก็ตัวไส้เขาเนี่ยจะแน่นมากเพื่อนๆนะ ไส้แน่นร้านเนี้ย
เป็นติ่มซำแนวจีนแท้เลยเป็นของขึ้นชื่อฝั่งดินแดงค่ะลูกค้า อยากชวนเพื่อนๆมาลองทานกันดูนะคะก่อนซื้อนะคะ
ถ้าที่เนี่ยอยู่ถึงวันที่4คือพรุ่งนี้นะคะ4เดี๋ยวคลิปลงวันที่3ได้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปงานไหนต่อไหม
ไปค่ะ
ไปที่ไหนอะรู้ไหม
เดี๋ยวอีก 3-4 วันเราจะไปเดอะปาร์คค่ะ
เดอะปาร์ค
พี่ลิชี่ไปยัง
เดอะปาร์คอยู่ตรงไหน เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกเดอะปาร์คนี่ก็อยู่ตรงศูนย์ประชุมสิริกิติ์ตรงนี้ค่ะนิดเดียว
อ๋อศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะคะ
ไปทำได้ยังไม่มีใครทำตรงเดอะปาร์คด้วยนะ
โอเค
เชิญ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพี่เดินก่อนนะเดี๋ยวพี่มาซื้อขนมจีบ
ขอบคุณค่ะ ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพี่ลิศมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมค่ะขอบคุณมากค่ะให้เพื่อนๆติดตาม
จ้า เดี๋ยวพี่เดินมา อันนี้เป็นน้ำนะคะ ผลไม้ อร่อยค่ะร้านเนี้ย อร่อยต้องแนะนำนะคะ แล้วก็แม่ค้าอัธยาศัยดีมาก น่ารักเพื่อนๆ อันนี้เรือสามลำค่ะ ลูกชิ้นเรือสามลำนะคะ น้ำจิ้มอร่อย แล้วก็ลูกชิ้นไม้ใหญ่ 10 บาท 15 บาทนะคะ มีหมูมีเนื้อ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ชั้นใต้ดินเนี่ย เพื่อนๆสามารถ มาได้เรื่อยๆนะคะ เขาจะมีงานต่อเนื่องนะคะ ถ้าหากมาเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ย ไม่เจออยู่ชั้น1นะ ชั้น1เนี่ยจะอยู่ตรงโซนประมาณ After You นะคะ ถ้าไม่เจอตรงนั้นเนี่ย ก็ลงชั้นใต้ดินมาค่ะ เดินมาทาง อะไรดีเนี่ย ทางเขาเรียกอะไรนะ ร้านหนังสืออะค่ะเพื่อนๆนะ B2S เดี๋ยวลิหาจุดหลักๆให้เพื่อนๆดีกว่านะ อันนี้เป็นร้านเต้าหู้ค่ะเนี่ย ร้านใหญ่นะคะ แม่รวยเต้าหู้ทอดค่ะ งานเขาน่ารักนะคะ มีร้านค้าหลายร้านเลยแหละ ลิศมาช้าค่ะวันเนี้ย ฝนมันตกลิศเลยมาเดินเล่นในห้างนะคะ ไปไหนไม่ได้ แล้วก็วันนี้จะต้องซื้อของซื้ออะไรเข้าบ้านด้วย ผลไม้ค่ะ อันนี้เป็นชานะคะ พวกสเลอร์ปี้ อาราคัตนะคะ เซาปิ่ง มันญี่ปุ่นปิ้งค่ะ หอมจัง ชั้นใต้ดินเนี่ยมีร้านอาหารแบบนั่งทานนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์รวมแฟชั่นค่ะ เสื้อผ้าวัยรุ่นนะคะ เสื้อผ้าวัยทำงาน พวกของ กระจุกกระจิกนะคะ เบ็ดเตล็ดเยอะแยะเลย ร้านหนังสืออยู่ข้างล่างหมดเลยนะคะ ข้าวต้มมัดยายฟูก็มีค่ะ ข้าวต้มมัดนะคะ ส่งสายการบิน Bangkok แอร์เวย์ค่ะ ใครอยากทานขนมไทยนะคะ รสชาติหวานมันเค็มนะคะ อร่อยนะคะ เข้มข้น ขนมฟักทองนะคะ มีนะ ขออนุญาตนะคะ นี่จะเป็นมัดเล็กๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ขนมใส่ไส้นะคะ ลูกตาล ขนมเทียนนะคะ ขนมต้ม ถั่วแปบ ขนมมัน ขนมกล้วย ขนมฟักทองนะคะ แล้วก็มีขนมถ้วยค่ะ ตรงนั้นนะ ใครอยากทานขนมไทยๆนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ร้านนี้ออกงานบ่อยค่ะเพื่อนๆ ตามไปตามห้างนะคะ จะเจอนะ นี่หลีชิมเฮียค่ะ หลีชิมเฮียก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวหลอดปอเปี๊ยะสดนะคะ จุ๋ยกล้วยร้านนี้อร่อยเพื่อนๆ ตัวแป้งเขาอร่อยนะคะ แป้งขาวๆนี่แหละ ถ้าเราไม่ใส่อะไรเลย มันก็ยังกินแบบมีรสชาติหอมๆอร่อยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะกินเนี่ยต้องราด เครื่องเขาให้ครบนะคะ พวกน้ำซีอิ๊วน้ำส้มอะไรพวกนี้นะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ เข้ากัน อันนี้เป็นเจ้าเก่าแก่แล้วค่ะ มีดมีชานะคะ ชาชัก เฉาก๊วย จีรพันธ์ค่ะ จีรพันธ์ไก่อร่อยนะเพื่อนๆ ตัวเนื้อเนี่ยลิศไม่ทานเนื้อนะคะ ลิศก็เลยบอกไม่ได้ แต่ว่าเขาขายราคาน่ารักไม่แพงนะคะ 15 บาท 7 ไม้ร้อย แล้วก็มีข้าวมีมัตตบะนะคะ อันนี้เป็นท็อปเบอร์รี่ค่ะ ร้านโปรดลิศนะ เนี่ยมีอะโวคาโดด้วย แล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะ วันนี้เพื่อนๆบอกมันใจแข็งนะไม่กิน <laughs> งดน้ำแข็งอยู่อะ ติ่มซำหลังจวนค่ะ เป็นอีกหนึ่งเจ้าอร่อยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย มีขนมจีบซาลาเปานะคะ ฟันฉุยๆเลยเพื่อนๆ
ดูเมนูหน้าร้านก่อนได้นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยั่วซาลาเปาเพื่อนๆนิดนึงนะ นี่ ซาลาเปาเขาลูกโตนะคะ 25 บาท 30 บาท หมูทอดนะคะ ทอดแหลกค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายนะคะซงนะคะซงเสรีทอง ลูกชิ้นกุ้งอร่อยเพื่อนๆเวลาซื้อนะคะให้เขาอุ่นนะคะให้ร้อนๆนะคะจะกรอบๆนะคะอร่อยมากกรอบนอกนุ่มในอ่ะเพื่อนๆซงเสรีทองค่ะ มีปลาด้วยนะคะลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลากลมก็อร่อยนะนุ่มมาก ขยับนะคะเข้ามาทางนี้ ทอดแหลกก็มีห่อหมกด้วยนะคะมีห่อหมกมีข้าวต่างๆ ข้างนอกฝนตกเพื่อนๆ ตกแบบ จริงๆตกตั้งแต่เมื่อจาก 2-3 วันนี้ตกนะคะตกหนักด้วยแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ตกค่ะ ออกไปไหนก็ยืดอกพกร่มกันนะคะ โหฉ่ำมากเลย ทอดแหลกเนี่ยเป็นร้านที่ทอดน่ากินมากอ่ะ นี่ปูเป็นค่ะ200 บาทนะคะแล้วก็มีเนื้อฝอยด้วย นี่มีปอเปี๊ยะสดอีกหนึ่งร้านนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง60 บาทร้านอะไรเอ่ย ครัวสามพี่น้องค่ะ มีน้ำลำไยด้วย ถั่วแปบนะคะแล้วก็มี ข้าวเขาเรียกข้าวเกรียบปากหม้อค่ะมีหลายไส้นะคะกุยช่ายเผือกกะหล่ำปีวุ้นเส้นเห็ดหูหนูนะคะ ก็มีขนมจีบอีกนะคะนี่ร้านนี้ ชื่อร้านจีบแซ่บค่ะแต่เป็นเกี๊ยวต้มนะคะ ร้านนี้เขาจะมีน้ำราดนะคะเพื่อนๆเป็นน้ำซอสแบบพริกเสฉวนนะคะเนี่ย
ได้นะครับเกี๊ยวต้มไหมครับ เลือกได้รวมได้นะสามไส้รวมได้นะครับ
น้ำยาขนมจีนน้ำยาใบแตะนะคะ
เต็มเต็ม
ข้าวตังลูกไก่เขาใหญ่ค่ะสวัสดีค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ ยั่วๆค่ะเพื่อนๆ
ลูกค้าแวะได้สั่งได้นะคะ
อังสุมารินนะคะมะม่วงกระท้อนนะคะมะม่วงน้ำปลาหวานพวกน้ำปลาหวานเขามีหลายแบบนะคะมีกะปินะคะปลาร้ากะปิโหวกะปิแซ่บนะคะ ยั่วยั่ว มีไส้กรอกอีสานนะคะ เปรี้ยวไม่เปรี้ยว แล้วก็เมี่ยงคำนะคะ เมี่ยงคำกลีบบัว ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเทียน บ้านโดนัทค่ะ มีชิฟฟ่อนนะคะ ราคาน่ารักน่ารัก 10 บาทนะคะ ขนมปังกรอบ แล้วก็เอแคร์ค่ะ มาการองนะคะ เอแคร์เจ้าอร่อย แล้วก็ไม่แพงค่ะเจ้าเนี้ย ก็6ลูก40นะคะ มี 40 60 90 นะคะ เค้กลอดช่องกะทิสด 50 บาทค่ะเพื่อนๆ ขยับมาทางนี้เห็นเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ มีเกี๊ยวแล้วเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก น่ากิน สาขาแรกเยาวราชค่ะเพื่อนๆ ชาม กล่องละ 75 บาทนะคะ โห รสจัดจ้านมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่สั่งไม่ใส่พริกนี่สงสัยได้เสด็จเสดวแน่เลยอะ ท่านพ่อค่ะ ท่านพ่อมีซาลาเปาทอดนะคะ เพื่อนๆ เป็นซาลาเปาโฮมเมดค่ะ ร้านเนี้ย ลูกเบ้อเร่อเลยนะ ลิศให้ดูซาลาเปาทอด กินข้าวแล้วก็มากินหวานต่อนะคะ เป็นพวก คล้ายๆกระดึบค่ะคน <laughs> เป็น พวกข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ภูสิริวันค่ะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียนเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมค่ะ ภูสวยๆนะคะ หอมๆ ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ น้ำพริกหนุ่มนะคะ ไส้อั่ว แคบหมู
สีเขียวรับครับกระเป๋าแล้วนะ
ติดกับร้านข้าวตังลูกไก่นะคะ นี่เมี่ยงคำโบราณค่ะ ข้าวตังลูกไก่มีกล้วยด้วย
มาอะไรได้สั่งได้นะคะน้ำยาปูจ้า น้ำยาปูค่ะ
ร้านนี้ถ่ายไปหรือยังเอ่ย เต็มคำซูชินะคะ จะมี 15 บาท 20 บาท 25 บาท ทางนี้เขาเรียกทางฝั่งเซ็นทรัลค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้เรายังไม่ได้เดินนะคะ มีทอดมันค่ะ จ้อนะคะ จ้อปู จ้อกุ้ง หมูย่างนมสด10 บาท เพื่อนๆ เจ๊บีนะคะ เจ๊บีลูกชิ้นปลาเยาวราชค่ะ ร้านนี้ยำฟรีนะคะ ลูกชิ้นปลาอร่อยอร่อย เอาขนมจีบค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
กล่องหนึ่งร้อนๆ
กล่องหนึ่งร้อนๆเลยใช่ไหม
นี่กินขนมจีบนะ ร้อนๆตอนฝนตกพรำๆนะ โหสวรรค์เลยอะ น้องซาร่า
120ค่ะของพี่ริชชี่
เอากล่องเดียวพี่ทานได้หมด
ใช่ใช่ใช่เอากล่องเดียวได้ไหม อีกอันหนึ่งแถม ขอบคุณค่ะ
ตลอดเลย พอแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วเครื่อง
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มไม่เอาได้ไงน้ำจิ้ม
โอเคน้ำจิ้ม
signature นะคะ
เนี่ย
ไม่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 เอาอันนี้อันนี้อีกอันนึงไว้
เดี๋ยวทะเลาะกัน
นี่ค่ะอันนึงแถมแถม
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ริชชี่ค่ะ เดี๋ยวเรารู้ว่าเดี๋ยวต้องมี
เพื่อนๆคะเดี๋ยวเรา
FC ที่ตามมา
ปิดคลิปกันตรงนี้นะคะปิดคลิปกันตรงร้านรักขนมจีบนี่แหละ
<laughs> ขอบคุณมากมาก
แล้วก็ถ้ายังไงก็มาอุดหนุนนะคะ ตามมาอุดหนุนน้องกันได้ตามเบอร์โทรนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าน้องเขาไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมมาชิมนะคะเพื่อนๆ